มาต่อกันที่งานชุมนุมยุวกาชาด4ภาคกันค่ะ ปลัดกระทรวงศึกษาธิการนะคะเป็นประธานเปิดงานชุมนุมยุวกาชาด4ภาคพร้อมให้โอวาทแก่ตัวแทนยุวกาชาดจากทั่วประเทศค่ะ ดร.สุทธศรีวงศ์สมาน ปลัดกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานในพิธีเปิดงานชุมนุมยุวกาชาด4ภาคปี 2557 ณ ค่ายลูกเสือวชิราวุธ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี ในวันอาทิตย์ที่ 30 พฤศจิกายน 2557 พร้อมด้วยนายวัชรินทร์จำปี รองปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ปลัดกระทรวงศึกษาธิการกล่าวตอนหนึ่งในพิธีเปิดว่าเป็นที่น่ายินดีอย่างยิ่งที่การจัดงานชุมนุมยุวกาชาดในครั้งนี้มีผู้บังคับบัญชาและยุวกาชาดจากทั่วประเทศมาร่วมชุมนุมด้วยความพร้อมเพรียงรวมทั้งกิจกรรมต่างๆที่จัดขึ้นมีความหลากหลายล้วนเป็นปัจจัยสำคัญส่งเสริมให้ยุวกาชาดซึ่งเป็นเยาวชนและอนาคตของชาติได้รับการพัฒนาตามกระบวนการของยุวกาชาดเพื่อให้เป็นผู้มีวิสัยทัศน์กว้างไกลเป็นคนดีมีระเบียบวินัยรักความสามัคคีมีน้ำใจรู้จักเสียสละเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แก่ผู้อื่น ดังนั้นยุวกาชาดทุกคนจึงใช้โอกาสนี้นะคะให้เกิดคุณค่ามากที่สุดแก่ตนพยายามใส่ใจเรียนรู้สิ่งที่ดีงามด้วยความตั้งใจขยันหมั่นเพียร และเอาใจใส่อย่างเต็มกำลังสติปัญญาของแต่ละคนเพื่อเพิ่มพูนความรู้ความสามารถและคุณสมบัติตามอุดมการณ์ของยุวกาชาดและนำไปปฏิบัติทั้งในการดำเนินชีวิตและการช่วยเหลือสังคมต่อไป
ยุวกาชาดเป็นเยาวชนที่ดี ประพฤติตนเป็น เยาวชนที่ดีของประเทศชาติและยังได้ร่วมปฏิบัติตามที่คำกล่าว ทั้งสามด้านอยากให้นำคำกล่าวทั้งหมดไปปฏิบัติและทำประโยชน์ให้กับผู้อื่น สร้างจิตอาสาเสียสละ เพื่อประโยชน์ต่อส่วนรวมเป็นสำคัญ การพัฒนาตามกระบวนการของยุวกาชาดเพื่อให้เป็นผู้มีวิสัยทัศน์กว้างไกลเป็นคนดีมีระเบียบวินัยรักความสามัคคีมีน้ำใจรู้จักเสียสละเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อผู้อื่นยึดมั่นในชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
จากนั้นนะคะปลัดกระทรวงศึกษาธิการและผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงศึกษาธิการตรวจการสวนสนามและรับการแสดงความเคารพจากเหล่ายุวกาชาดจากทุกภูมิภาคจากนั้นได้ตรวจเยี่ยมความพร้อมของฐานการเรียนรู้ด้านการป้องกันอุบัติภัยจากรถยนต์และได้ตรวจเยี่ยมค่ายยุวกาชาดทั้ง4ภาคคือภาคกลางภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคใต้ในบรรยากาศอย่างเป็นกันเองพร้อมให้คำแนะนำในเรื่องของการรักษาความสะอาดภายในเต็นท์ที่พักความมีระเบียบในค่ายและยังได้รับประทานอาหารที่ปรุงโดยยุวกาชาดและครูอีกด้วย อันหนึ่งงานชุมนุมยุวกาชาด 4 ภาคประจำปี 2557 ณ ค่ายลูกเสือวชิราวุธ ซึ่งในครั้งนี้มียุวกาชาดครูผู้ฝึกสอนยุวกาชาดและเจ้าหน้าที่จากทั่วประเทศ เข้าร่วมงานกว่า 4,000 คน ซึ่งจะเข้าค่ายเป็นระยะเวลา 5 วัน ระหว่างวันที่ 30 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 4 ธันวาคม 2557 ค่ะ